ตำถั่วเน่าป่นกันค่ะ ตำเสร็จแล้วเราจะมาตำพริกมะกอกขี้หนูนะคะ พริกแห้งใส่เข้าไปจ้า แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ พริกไม่ได้ตากแดด ไม่ค่อยกรอบเลย ใส่ขิง หมดเลยจ้า ถั่วเน่าป่นใส่เข้าไป ตามด้วยเกลือ ตามด้วยชูรส ตำจ้า เราก็จะเอาน้ำหยอดนิดนึงนะคะ มันแห้งไปค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะแบ่งใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำตาลใส่เข้าไป น้ำตาลทรายใส่เข้าไปค่ะ บางคนเขาชอบกินหวานนะคะ เก็บใบกระเทียมไปห่อกันเลยจ้า แล้วก็มีผักชีนะคะ ก็จะเอาผักชีด้วยเนาะ โอ้ย ผักกาด เอาผักกาดนี้ไปกลับด้วยเสียดาย ล้มเลย ก้านใหญ่ๆ นี่ ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ ล้างแล้วนะคะ กินกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในสวนนะคะ <laughs> มะกอกขี้หนูกับน้ำจิ้มลุยสวนเลยจ้า มา มากินด้วยกันนะคะ ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ มะกอกขี้หนู ห่อผัก ผักชี ใบกระเทียม ห่อเข้าไปค่ะ